สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงปัญหาที่เกิดขึ้นในบริษัท DTAC นะครับ บริษัท DTAC มีชื่อที่เรียกว่าบริษัท Total Access Communication จำกัดมหาชน ที่อยู่ภายใต้การค้าคำว่า DTAC เป็นบริษัทที่เปิดบริการเพื่อโทรศัพท์เคลื่อนที่และสัญญาณโทรศัพท์ที่ดี บริการหลักของบริษัท DTAC คือ ช่องสัญญาณและเครือข่ายโทรศัพท์ อีกอย่างหนึ่งคือเครือข่ายอินเทอร์เน็ตไร้สาย การวิเคราะห์ปัญหา ปัญหาสายสัญญาณเครือข่ายขัดข้องเนื่องจากมีประชากรใช้มากเกินไป สอง ปัญหาสายหลุดของ DTAC ไตรเน็ต เป็นปัญหาของการทับซ้อนกันของคลื่นความถี่ สาม ปัญหาการตัดสัญญาณของลูกค้าที่ผิดพลาด เนื่องจากการตัดสัญญาณโดยไม่แจ้งเตือน สี่ ปัญหาการส่งสัญญาณ สามจี ไม่ถึงในบางจังหวัด การแยกประเภทปัญหา ปัญหาแบบไร้โครงสร้าง ปัญหาสัญญาณเครือข่ายมีการขัดข้องเนื่องจากมีประชากรใช้สัญญาณมากเกินไป ปัญหาสายหลุดของ DTAC ไตรเน็ต เป็นปัญหาของการทับซ้อนกันของคลื่นความถี่ ปัญหาการส่งสัญญาณ สามจี ไม่ถึงในบางจังหวัด ปัญหาแบบมีโครงสร้าง ปัญหาการตัดสัญญาณลูกค้าผิดพลาดหรือการตัดสัญญาณโดยไม่มีการแจ้งเตือน เมื่อแยกปัญหาจะออกมาเป็นก้างปลาดังภาพดังนี้ การแก้ปัญหาด้วยไอที ปัญหาสัญญาณเครือข่ายมีการขัดข้อง เนื่องจากมีประชากรใช้สัญญาณมากเกินไป แก้ปัญหาด้วยการใช้รถเพิ่มส่งสัญญาณโทรศัพท์ หรือเพิ่มความสูงของเสาสัญญาณเพื่อการส่งสัญญาณที่ไกลและมีความเสถียรมากยิ่งขึ้น ปัญหาสายหลุดของ DTAC ไตรเน็ต เป็นปัญหาของการทับซ้อนคลื่นความถี่ แก้ด้วยการตั้งค่าอุปกรณ์ส่งสัญญาณ เปลี่ยนคลื่นความถี่ที่มีอัตราการทับซ้อนน้อยที่สุด การตัดสัญญาณลูกค้าผิดพลาดหรือการตัดสัญญาณโดยไม่มีการแจ้งเตือน แก้ด้วยการแจ้งด้วย เอส เอ็ม เอส ก่อนจะตัดสัญญาณ เพื่อให้ลูกค้ารู้ก่อนว่าเราจะตัดสัญญาณ ปัญหาการส่งสัญญาณ สามจี ไม่ถึงในบางจังหวัด แก้ด้วยการเพิ่มเสาสัญญาณ หรือเพิ่มความถี่ให้มีการเสถียรมากขึ้น และแรงมากขึ้น